ทุกคนตอนนี้ก็คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็รอเพื่อนแต่งหน้าอยู่ เพื่อนยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อกันก่อนระหว่างรอ
แล้วทำไมผมกูเป็นแบบเนี้ย
มันไปตัดทรงอะไรมา
โมทิชิ
มันชื่อบอลชิชิเลยเหรอ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือเพื่อนเราเนี่ยแหละที่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เราจะต้องสวยพร้อมกัน ไหนแล้วนายขอดูหน่อย
แต่ปักซิดอ่ะ
ตอนนี้เพื่อนเราก็เสร็จแล้ว ยัง
ยัง
รอก่อน โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตอนที่เราลงไปข้างนอกเราไปใส่ตุ้มหูก่อนลืม ทุกคน ตอนนี้เราเสร็จที่เรียกว่าเสร็จจริง ๆ แล้วนะคะ ก็คือเราเสร็จแล้วแต่ว่าเพื่อนเราอ่ะอาจจะยัง
เข้าวันปะ
อ่านได้สวย ดูดี ดูดี ตอนนี้อะไรก็ได้ดูดีไปก่อนเพราะว่า ได้ไปเร็วๆ ไป เรารอเพื่อนอยู่นะคะ เมื่อกี้บอกเสร็จ บอกว่าเสร็จ3 รอบแล้วตอนนี้ยังไม่เสร็จสรุป เข้าไปเอา ก็ไม่ได้ไกลกับห้องเพื่อนเรามาก คือคาเฟ่ก็อยู่แบบ แถวนี้แหละทุกคน แต่เป็นคาเฟ่ชื่อดังยอดฮิตนะคะ เห็นเขาบอกว่าคนเยอะมากตลอดอะไปลองคาเฟ่ใหม่ๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้จะแบบถ่ายรูปจริงจังอะไรมาก คือจากตรงเนี้ยไปคาเฟ่ไม่ไกลเลยทุกคน แต่ว่านั่งรถอะ34 นาที นั่งวิน 3 นาทีเอา
เอาไงล่ะ
เราก็ต้องนั่งวิน 35 บาทเอง กดแล้วนะคะ
ฉัน
ตอนนี้กำลังไปกับเพื่อนนะคะ
คือจะบอกว่าเพื่อนเราอีกคนนึงอ่ะ จะถึงคาเฟ่แล้วแต่เราอะคืออยู่ใกล้ๆก็ไม่เป็นไร
ไม่ มันยังไม่ถึงหรอก
<laughs> ใช่
เอาว่าเรารู้ๆกันนะคะ ตอนนี้กำลังรอรถมารับ
เฮ้ยแต่งสวยเนาะแบบแต่งหน้าสวยอะ
ฉันมีเพื่อนเป็นเกย์
แล้วบทอีกต่อไปคืออะไรนะ
ตอนนี้ก็คือรอสั่งออเดอร์อยู่นะคะ แต่ว่าแบบคนแอบเยอะนิดนึงเราก็รอก่อน
ใช่
ไม่แอบนะ
คือจะบอกว่าคนเยอะมาก
เยอะมาก แต่ว่ามันสวยมากไง คือคนเลยมา
ใช่แต่คือ
คุ้มค่าการมา
เยอะ
เราอะต้องขอบคุณมินนี่เพราะมินนี่คือมาเอา
มาก
หรอ
คิวให้มาก
ๆถูกอันนี้เราแค่2
แล้วใช่
คิวไม่นาน
มินนี่บอกว่าคุ้มค่ากับการมานะคะ
ใช่เมนูก็น่ากินมากเดี๋ยวรอดู
ใช่ จริงๆมันก็ไม่ได้รอนานขนาดนั้นนะ ช่วงนี้
ใช่ ประมาณแบบ10 15 นาที
อะไรประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันนะคะ
แบบเดียว
คืออะไรอยากลอง
โฮจิชะแบบก็คล้ายๆแบบ
คืออะไร ถั่วแดงเหรอ
มัทฉะแต่ว่ามันจะเป็นแบบอีก
ไม่ใช่มัทฉะ เข้มกว่าปะ
ไม่มันจะเป็นแบบ มันจะไม่เหมือนสีเขียวอะเออมันจะเข้มกว่านิดนึงอะไร
คั่วมากกว่า สักอย่างอะ
เฮ้ยมีคุกกี้อยากกินจัง คือแบบเมนูเขาเยอะมาก โอเคงั้นฉันจะกินโฮจิชะ
ฉันกินมัทฉะลาเต้
อุ้ยกูรู้แล้ว กูอยากกินชา
เฮ้ยโคโค่มัทฉะสดชื่นนะ
ช็อกโกแลตลาเต้ดีกว่า เอาอะไร
เอา coconut มัทฉะ
ไม่ได้ให้สั่งกับกู เดี๋ยว ให้มินนี่สั่งนะคะ เพราะว่าพวกเรา introvert
ก็
มินนี่มันเก่งร้านขนม
เอาครอฟเฟิลไหม
ไม่กินมินนี่ลดน้ำหนัก
ได้หมดเลย โอเคลดน้ำหนัก
แต่น่ากินมากอะ ไม่แอบกูอยากกิน วันเนี้ย ฉันร้อนมากอะ
คือแบบมันไม่มีแดดอะทุกคนแต่ว่ามันแบบอบอ้าวมาก
อ้าวเหมือนฝนจะตก โต๊ะที่เราได้นะคะ
ไกลสุดเลย
ร้อนมากเลยอะทุกคน แต่ว่าแบบ วิวดูดิ feel ดีมาก ในมุมของเรานะคะ วิวดีมาก เดี๋ยวให้ดูวิวบ้างดีกว่า
นี่คือจีนี่กำลังแบบว่าถ่ายอยู่ <laughs> คือเหนื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อยมาก
มินนี่คือสวยคือโอมันนี่มากคือตอนเนี้ยคือยังถ่ายรูปกันไม่หยุดเพราะว่าคือมันสวยจริงๆแต่แบบอากาศร้อนมากแล้วคือแบบ จีนี่คือแบบถ่ายรูปให้เราสวยมาก
ทุกคนตอนนี้ร้อนมาก ร้อนแบบ ร้อนเกือบตายอ่ะ
อ๋อสวูกับพัดลม อ๋อโอเค
พัดลมจิ๋วไหมพัดลมจิ๋วอ่ะ
ใครจะถือ
เวง
เออเลิศ
พันช็อตขั้นต่ำ ได้ยังไม่รู้
เออความพยายามของเพื่อน แล้วก็ถึงร้านแล้วนะคะ ร้านโกเบทนเฮกิค่ะ อร่อยมาก
คือจะบอกว่าหิวมากตอนนี้เพราะว่าถ่ายรูปกันจนเหนื่อยทุกคน
เราเลือกร้านที่แบบอร่อยแน่นอน เพราะเคยมากินแล้วแล้วก็มากินซ้ำใช่
หรอ ส่วนเจนนี่ยังไม่เคยกินร้านนี้นะคะ แต่เพื่อนเคยกินแล้ว ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ อร่อยตามที่เพื่อนบอกหรือเปล่าทำไม
ก็กินเข้าไป
วันนี้
อยากกินราเมงต้มยำมีไหม
อย่าตะโกนดัง
โอ๊ย
คนไทยอ่ะ
จะมีได้ยังไงร้านหมู
อีบ้าเขามากินข้าวหมูทงเทกิกัน
มึงต้องกินอร่อยจริงๆหมู
คืออะไร
อร่อยมาก
นิ่มมากแบบ
เดี๋ยวนั่งเฉยๆเดี๋ยวกูสั่งให้
มากๆแบบละลายในปาก
กำลังรอคิวกันอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้เข้าไปในร้านเราจะให้ดูในร้านนะ อิ่มไหม
ที่สุด
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยนะคือเราเป็นชอบกินร้านนี้อยู่แล้วแต่ว่าจีเนียยังไม่เคยกินก็เลยลองพามาร้านนี้
ใช่ฉันไม่เคยกิน ก็เลยมาลองกินอันนี้ครั้งแรกแต่ว่าถือว่าแบบ10 เต็ม 10อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมล่ะ
ฉันชอบสุดคืออันเนี้ย อะไรนะ
เป็นหมูซุย
เออมันเป็นหมูซูวีแต่มันหมดแล้วมันอร่อยมาก
คือแบบพออาหารมาปุ๊บคือยังไม่ได้ถ่ายก็คือกินเลยเพราะหิวมาก
คืออย่างนี้ มา3 คนคือสั่งแค่2 จานใหญ่เนี่ยก็คือแบบ
สองจานยังอิ่ม
แน่นตับอะแน่นมาก
ที่สุด แล้วชาเขียวคืออร่อยมาก
หรอชมทุกอย่าง
ชาเขียวแบบ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินของหวานกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไม่เดี๋ยวเราพาไปที่ร้านของหวานดีกว่า
เจอกันเลย
ในนี้แหละใช่ปะ
ไม่ใช่อยู่ข้างๆอยู่ใกล้
หัวข้าว
อ่ะแบบ จ่ายตังค์แล้วก็เดี๋ยวเราไปกินของหวาน
ผมติดขนม
ไปกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนคือว่า ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปกินร้านของหวานกันนะคะ ของหวานก็คืออยู่ในซอยนี้แหละทุกคน เป็นร้านที่ดังมาก ซึ่งคิดว่าแบบบางคนก็น่าจะเคยกินนะ
คือแบบเป็นร้านเบเกอรี่ที่แบบราคาถูกแล้วก็แบบคุณภาพดี
ใช่ คือในซอยเนี้ยมันจะเป็นแบบญี่ปุ่นทั้งซอย ซื้อของหวานกันนะคะ แต่เราไม่สามารถกินของคาวแล้วไม่กินของหวานได้ มันผิดกฎคนไทย ของกินเยอะมาก คือเข้ายากเล็กน้อยอะตอนนี้ฉันอยากกินอะไรก็ได้ที่มันไม่ มันเดินไปง่ายๆอะ
ฉันไม่จะมา
ฉันอยากกินเค้กอะ จริงๆอยากกินเค้กอะทุกคนวันเนี้ย
ทีนี้มาสิ
คือร้านเนี้ยมันอาจจะเดินยากนิดนึงแต่ว่ามันอร่อยมากนะทุกคน คนเหมาะ กูไม่ให้ถ่าย
เอาอันนี้
ตรงนี้คือน่ากินมาก
แต่ crème brûlée น่ากินอ่ะเหลืออันสุดท้ายแล้วอ่ะ
เอาสิ
สเกนี้
หุยฉันอยากกินอันนั้น ให้ทายฉันจะกิน ฉันรู้แล้วฉันจะสั่งอะไร
ฉันเอาอันนี้
ฉันจะสั่งฉันที่ของที่ฉันชอบที่สุด
อย่าตบหน้าฉัน
คืนนี้จริงๆเป็นร้านโปรด เป็นร้านโปรดของเราเลยนะคะ กินมานานมาก
ว่าแต่ชีสเค้กน่ากินนะ
อะไรอร่อยที่สุดรู้ไหมทีรามิสุ
ไม่ชอบกิน
ที่สุด
ไม่ลองเอาชีสเค้กชีสเค้กเลยนี่
โอเค ตอนนี้เพื่อนเรากำลังจะ หาอะไรกินที่เซเว่นก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับห้อง
คือมันเป็นวันทานาบาตะเว้ยเมืองที่เขาจะเขียนคำอวยพรลงในเนี้ย
คืออะไรไม่รู้จัก
บ้านนอก
เออกูบ้านนอก มินี่มายืนเป็นเพื่อนหน่อย เหนื่อยมากเหมือนกัน ฮัลโหลค่ะ หนูอยู่หน้าร้านคัสตาร์ดที่คนเยอะๆอะค่ะ อ๋อโอเค กำลังกลับห้องแล้วนะคะทุกคน ตอนเนี้ย เหนื่อยมากยมมาก เหนื่อยมากยมมาก ตอนนี้ก็คือกลับมาถึงห้องเพื่อนแล้วนะคะ คือเหนื่อยมากวันนี้คือเป็นวันที่แบบ ผจญภัยสุดๆ แต่ก็สนุกดีใช่ไหม
ก็สนุกแต่สภาพแบบ
สนุกแต่สภาพแบบเหนื่อยมาก
สนุกมากวันนี้คือแบบไปแต่ที่ที่อยากไป
ใช่ แล้วก็ได้กินของอร่อยด้วย วันนี้ก็เลยเป็นวันที่แบบถือว่า complete นะคะ
perfect มาก
แล้วก็เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย